Heat Stroke หรือว่าโรคลมแดด ประกันสุขภาพให้ความคุ้มครองหรือไม่นะคะ โรคลมแดดนะคะเป็นโรคที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าร่างกายเรายังปรับอุณหภูมิไม่ทันนะคะ แล้วก็ยังเกิดภาวะขาดน้ำด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเกิดอาการเหล่านี้นะคะ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ ถ้าหากว่าส่งล่าช้านะคะ อาจมีผลกระทบต่อหัวใจสมองไตกล้ามเนื้อนะคะ รวมไปถึงว่าอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะ อาการของโรคลมแดดก็คือว่าตัวเรานะคะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ อุณหภูมิในร่างกายสูงถึง 40 องศานะคะ ไม่มีเหงื่อออกนะคะ แล้วก็กระหายน้ำ หัวใจเต้นถี่เต้นแรงนะคะ ชีพจรเต้นแรงขึ้นนะคะ ปวดศีรษะนะคะ ความดันโลหิตต่ำนะคะ คลื่นไส้อาเจียนเลยนะคะ ถ้าหากเจอคนเหล่านี้นะคะ เราต้องรีบนะคะนำส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ วิธีป้องกันก็คือว่า ดื่มน้ำนะคะ อย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆให้มันถ่ายเทอากาศนะคะ ใช้ครีมป้องกันแดดนะคะ SP15 นะคะ แล้วก็ทาบางๆนะคะ อย่าทาหนานะคะ หลีกเลี่ยง กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ หรือว่าเล่นกีฬากลางแจ้งนั่นเองอะค่ะ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ ถ้าว่าเรามีประกันสุขภาพใช่ไหมคะ แล้วเรานะคะเกิดเป็นโรคลมแดดนะคะ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ประกันเขาก็จะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องค่ายานะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ เกี่ยวกับการรักษาโรคนะคะ รวมถึงเงินชดเชยรายได้ด้วยนะคะ ถ้าเราได้ซื้อไว้นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าโรคลมแดดไม่ใช่โรคเล่นๆนะคะ จะเกิดกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเรามีประกันสุขภาพไว้รองรับความเสี่ยงตรงนี้เรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ